อู่ที่นี่เทพเรื่องอะไร
งานหลักๆของเรานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวล้อยางนะครับแล้วก็ช่วงล่างโดยเฉพาะโช้คอัพแล้วก็สปริง
หนูอยากเปลี่ยนโช้คอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสำหรับบอดี้นี้นะครับต้องเน้นอัปเกรดช่วงล่างให้มีความแน่นหนึบมากขึ้น
ปกติแบบว่าเวลาลงจากสะพานหรือเจอหลุมมันจะเป็นแบบกึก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 อย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยผ่านมาหลายหลุมแล้ว แทบจะไม่รู้สึกเลยปกติคือนมต้องโยกแล้วนะ
ปกติคือนมต้องโยกแล้วนะ
และนี่คือ YSS Garage Life อู่จะเทพได้อะไหล่ต้องเทพด้วยค่ะ ตอนนี้จีน่าเอา Mitsubishi Pajero ของจีน่าเนี่ยจะมาเปลี่ยนช่วงล่างที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทริปไปกับครอบครัวนะคะซึ่งเดินทางไกลมากอ๋อโอเค ค่ะอายุ แฟนคลับก็เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนช่วงล่างที่นี่เพราะเขาบอกว่าอู่ที่นี่คือเทพมากเรื่องช่วงล่างของมิตซูบิชินะคะไปค่ะไปคุยกับเจ้าของอู่กัน
สวัสดีครับผมฮุยนะครับจากร้าน อาร์ เอส Racing Tyre ครับผมงานหลักๆของเรานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวล้อยางนะครับแล้วก็ช่วงล่างโดยเฉพาะโช้คอัพแล้วก็สปริง
ส่วนมากที่เขามาซ่อมเนี่ยค่ะจะเป็นรุ่นไหนคะ
พวกรถ เอส ยู วี พี พี วี นะครับโดยเฉพาะในบอดี้ของตัวยี่ห้อ Mitsubishi อ่าครับผมก็จะได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะครับ
แล้วถ้าสมมติหนูเนี่ยไม่รู้อะไรเลยขับรถเข้ามาหนูอยากเปลี่ยนช่วงล่างอยากเปลี่ยนโช้คอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พี่จะแนะนำตัวไหนบ้างคะ
ไม่แน่ใจว่าวันนี้เราเอารถรุ่นอะไรมา
หนูเอารถ Mitsubishi Pajero มา
ได้เลยครับถ้าสำหรับบอดี้นี้นะครับต้องเน้นอัปเกรดช่วงล่างให้มีความแน่นหนึบมากขึ้น
ถ้าพี่จะแนะนำหนูจะแนะนำเป็นตัวไหนคะ
ตอนนี้นะครับต้องแนะนำโช้ค วาย เอส เอส เลยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ request มานะครับก็จะเป็นลูกค้าที่เพื่อนๆเขาเคยใช้มาแล้วเราก็ชอบอ่าก็เลยมีการแนะนำกันว่าถ้าใครจะเปลี่ยนก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้
พอเขามารวมตัวกัน วาย เอส เอส กับ Mitsubishi เนี่ย
ครับ
เขาดียังไงคะมันเหมาะกันยังไง
มันทำให้ช่วงล่างของรถรุ่นนี้เนี่ยมีความ firm กระชับมากขึ้นอ่านะครับแล้วก็ด้วยฟังก์ชันของตัวโช้ค วาย เอส เอส เนี่ยเขามีการทำฟังก์ชันในเรื่องของการปรับความนุ่มแข็งเพิ่มเข้ามาด้วย อย่างถ้าสมมติจีน่าติดตั้งไปแล้วปุ๊บอยากจะให้โช้คเนี่ยนุ่มหรือแข็งเรายังสามารถปรับจูนได้
ตัวไหนของ วาย เอส เอส คะที่เหมาะกับตัวรถเลยและเป็นที่นิยมมากๆ
ตอนนี้ต้องแนะนำตัวใหม่ล่าสุดของ วาย เอส เอส เลยครับนั่นก็คือตัว Z Series Z Series จะเป็นระบบ โมโนทูป นะครับเป็นระบบที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมค่อนข้างมากสำหรับคนที่ เล่นรถนะครับแล้วแล้วก็ set up เรื่องช่วงล่างง่ายต่อการใช้งาน
เดี๋ยวจะไปลองกันเพราะว่าวันนี้เอารถมาแล้วก็จะให้พี่เขาเปลี่ยนให้ตอนนี้ทำการเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าป่ะ
ไปครับ
รถของเราก็ได้เปลี่ยนโช้คมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเพราะว่าเป็นโช้คของ วาย เอส เอส รุ่น Z Series Z Series Z Series ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเน้นจังหวะหลุมเช่นอันนี้ก่อนเลยนะคะตากล้องระวังค่ะ อ่ะ แกไม่สะเทือนว่ะ ฉันว่าขับเร็วทางไกลหายห่วงเลย เพราะว่าตอนที่ขับมามาเนี้ย คือมีความรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่แบบนี้ จะอธิบายยังไงให้คนเก็ตดีอ่ะ คือฉันพูดจริงแก แล้วนี่ฉันก็ขับเองมาหลายคันแล้วใช่ไหมทีมงาน เออ เนี่ยเดี๋ยวดู เห็นปะ นี่คือลูกระนาด แทบไม่รู้สึกเลย ปกติคือนมต้องโยกแล้วนะ
ปกติคือนมต้องโยกแล้วนะ
ไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกอะปกติแบบว่ากระดูกสันหลังเราเอยมดลูกเราเวลาลงจากสะพานหรือเจอหลุมมันจะเป็นแบบกึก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 อย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยผ่านมาหลายหลุมแล้ว ถ้าทุกคนเห็นมันจะมีแบบกึกกึกนิดเดียว แค่นิดเดียวอะแบบ เนื้อสัมผัสแบบบางเบา ไม่ว่าจะเป็นการเบรก การเลี้ยวโค้ง การลงสะพานหรือเจอหลุม วาย เอส เอส รุ่น Z Series เอาอยู่ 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 โอ้โห
<laughs>
แน่นมาก เอาจอดล้อไม่ตรงด้วย รู้สึกได้เลยว่าไม่เหมือนตอนเช้าที่ขับมา
ใช่ไหมครับ
คงลุยกันต่ออีกยาวกับครอบครัวได้แน่ๆเลยค่ะ
ใช่
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ฮุยมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ฝากร้านได้เลยค่ะ
ได้ครับยินดีครับผมยินดีครับ
ฝากอู่ได้เลย
ได้ครับผม ก็ฝากร้าน อาร์ เอส Racing Tyre ไว้ด้วยนะครับผม ปากซอยราษฎร์บูรณะ สิบสอง กรุงเทพนะครับผม อยากอัปเกรดช่วงล่างดีๆนะครับ ในค่ายของ วาย เอส เอส นะครับ ก็สามารถติดต่อทางเพจร้าน อาร์ เอส Racing Tyre ได้เลยนะครับ
ได้
เราก็จะแนะนำสินค้าดีๆนะครับ โปรโมชั่นดีๆให้กับเพื่อนๆกันอีก
วันนี้ วาย เอส เอส Garage Life อู่จะเทพได้อะไหล่ต้องเทพด้วยขอลาไปก่อนครั้งหน้าจะพาไปไหน อู่ไหน เทพแค่ไหน รอติดตามค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย